นี่แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รออีกแป๊บ เดี๋ยวจะเนรมิตให้หล่อ ให้ลอกสีเก่าออกเห็นไหมพวกเนี้ยถลอกแล้วเนี่ยเอาออกให้หมดแล้วก็ ลงสีใหม่ ย้อมใหม่ย้อมใหม่หมด นะ ย้อมใหม่หมด นะ แล้วก็กาวร้อนนี่เละเทะเก็บสีซีลกันน้ำเข้าทีนี้ก็โอเคเลยนะเก็บให้มันเซ็ตตัวเข้าไปฝังเก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บหัวเก็บสีก็โอเคแล้วแล้วนี่ผมว่าโอเคแล้วช่วย